สวัสดีค่ะท่าน MD
สวัสดีครับพี่ติครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีนะครับ
MD ยังจำได้อยู่นะคุณสุภสินค่ะ
ครับผม
<laughs> ไม่เจอกันนานยังจำได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ สวัสดีท่านผู้นำสยามนิวตราทุกๆท่านนะคะ ทุกๆพื้นที่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งเวียงจันทร์ พื้นที่ในประเทศไทยเหนือใต้ออกตกนะคะค่ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ จะต้องขอขอบคุณโค้ชยุทธนะคะ โค้ชยุทธซึ่งเป็นผู้ที่เปิดโอกาสให้กับดิฉันนะคะค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ผู้ที่แนะนำตรงนะคะ ก็คือป้าออนของเรานี่เอง หรือว่าคุณเอมออนชนะการนะคะค่ะ อยู่ในสายไหมคะพี่ออน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ นี่คือผู้แนะนำตรงนะคะ ชื่อสุรางค์ วุฒิไกรวัฒนผล ชื่อเล่นสั้นๆนะคะ เรียกง่ายๆว่า ตีหรือว่าตีตีนะคะตีตีนะคะค่ะ ก็อยู่จังหวัดภูเก็ตฝั่งอันดามันค่ะ ก็ตอนนี้อายุก็ เข้าสู่สว สวยวัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียก6แล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ ได้ทำอาชีพเกี่ยวกับด้านประกันชีวิตประกันภัยนะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหลายอย่างเลย ก็คือก่อนที่จะมาเจอสยามนิวตรานะคะ พี่ติตีก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ รู้สึกว่ามันปวดแสบปวดร้อนที่ประมาณไหล่ขวาเนี่ยนะคะ มันปวดแสบปวดร้อนมากๆเลยแบบจี๊ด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  ปรากฏว่ามันเป็นคล้ายกับเริ่มต้นของอาการงูสวัสด์อะค่ะ แล้วก็ มีปัญหาเรื่องสายตาคือไม่สามารถมองในมุมกว้างได้ ก็คือมองได้แต่ ที่ประมาณรัศมีแค่ 1-2 เมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือท้องบวม ท้องบวมเหมือนกับว่า ยังไงอะมันเหมือนกับงูเหลือมที่ไปกินอะไรมาสักอย่างนึงอะแล้วมันบวม เวลาใส่ชุดที่ดูแบบอุ้ยอ้ายเลยนะคะ เหมือนคนท้อง แล้วก็ผมร่วงมาก ผมนี่จะร่วงมากนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาเกี่ยวกับริดสีดวงทวารค่ะ ก็คือ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ พี่ติติก็ได้มารู้จักกับคุณยุทธนี่แหละ คุณยุทธของเรา คุณยุทธของเราก็เลยถามกับพี่ติติตรงๆนะคะว่าพี่ติติครับ พี่ติติรู้จักนิวต้าซูติคอนไหม พี่ติบอกไม่เคยได้ยินด้วย จะอายุปูนนี้เลยครึ่งคนแล้วยังไม่เคยได้ยินแล้วมันคืออะไรอ่ะ ก็เลยเปิดฝาโอ่งดูนะ แล้วก็ลองฟังดูว่าคืออะไรนะคะ ปรากฏวันนั้นหลังจากที่คุยกับคุณยุทธก็ได้ค้นพบว่า Nutraceutical ก็คือเราใช้อาหารบำบัดโรคเป็นการหลีกเลี่ยงการรณรงค์การกินยาปฏิชีวนะแล้วสามารถที่จะลดบวมหรือว่าลดช้ำหรือว่าลดการอักเสบได้นะคะ ก็เลย แต่ว่ามันแพงไหมมันก็แพงนะมันแพงจริงๆ แต่เอาละ ตัดสินใจก็เลยตัดสินใจเอาโกเจนกับซูเปอร์ฟอเร็กไปกินเนาะฮะ พอ แค่1สัปดาห์แรก1สัปดาห์แรกนี้อาการที่มันปวดแสบปวดร้อนนะคะหมอไม่ได้ตังค์อีกแล้วจนกระทั่งปัจจุบันนี้อาการค่อยๆทุเราทุเราทุเราเป็นลำดับค่ะ จนปัจจุบันนี้คุณหมอไม่ได้ตังค์พี่ทิติอีกเลยนะคะไม่ได้ตังค์อีกเลย ส่วนในเรื่องของสายตาเนี่ยหลังจากที่ได้ทานโกเจนไป7วัน สายตาเริ่มเปิดเริ่มค่อยๆดีขึ้น นะคะสายตานี้ก็จะเริ่มดีขึ้นอันนี้ก็กินได้ไปประมาณ7วัน ส่วน เรื่องท้องบวมหรือว่าผมร่วง ริดสีดวงเนี่ยคือหลังจากที่เรามารู้แล้วว่าวันนี้เราจะกินอาหารให้เป็นยาหรือเราจะกินยาให้เป็นอาหารก็เลยกินต่อเนื่อง มาประมาณกินซุปเปอร์ฟอเร็กมาประมาณ1ปีนะคะ พออยู่มาวันอย่างนี้เข้าห้องน้ำ พอเราเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบขับถ่ายของเรานี่ออกมาเป็นเลือด ออกมาเป็นเลือดนี่รู้สึกว่าเรายืนขาสั่นเลยนะยืนขาสั่นแบบ วิตกกังวลมากว่าเฮ้ยเป็นอะไรแล้วเนี่ยก็เลย ยกหูโทรศัพท์ไปหาคุณยุทธคุณยุทธบอกว่าพี่ตีพี่ตีอย่าหยุดนะ พี่ตีต้องกินต่อต้องกินต่อเนื่องนะคะ ก็เลยเชื่อโค้ชยุทธนะคะพี่ตีก็เลยกินวันละ3ขวดซุปเปอร์ฟอเร็กเป็นขวดเล็กนะ กินมากกว่าปกติคือเช้าเที่ยง เย็นกิน3มื้อเลยปรากฏว่าเลือดเนี่ยออกจากระบบขับถ่ายเนี่ย ต่อเนื่องกันเป็นเวลา6วัน 6วันนี้โดยวันสุดท้ายคือวันที่6ออกมาแบบพิเศษมากสุดๆเลย ซึ่งมันออกมาแบบเป็นลิ่มเลือด เป็นลิ่มเลือดที่เหมือนกับว่าเป็นติ่งหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างที่มันหลุดออกมา แล้วทราบไหมคะว่าวันที่7เนี่ย โล่งเลย พอวันที่7นี่ไม่มีเลยวันที่7ไม่มีเลย เหมือนกับว่าไปคีโมธรรมชาติพี่ติตีก็ลังนึกอยู่ในใจนะคะว่า โอ้ เหมือนเราได้ชีวิตใหม่เลยนะเรามาพบการแบบคีโมธรรมชาตินะ เพราะเราใช้อาหารบำบัด ก็เลยว่ารอดตายมาได้นะคะวันนี้ถ้าไม่มีซุปเปอร์ฟอเร็กก็ไม่ได้มาออกอากาศที่นี่นะคะ พี่ติตีก็ต้องขอขอบคุณบริษัททาโกฟู้ดคือคุณท่านวิชาตู้จินดานะคะที่ผลิตเกี่ยวกับสารบำบัดแบบธรรมชาติมาให้ทุกคนได้มีโอกาสดูแลเป็นการหลีกเลี่ยงการกินยานะคะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพี่ติตีก็มีความรู้สึกว่ามั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์มากขึ้น ก็เลยเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังจากที่เป็นคนที่ว่าไม่ชอบเครือข่าย ไม่เอาแล้วงานนี้ไม่ทำแล้วเบื่อแล้วเพราะเราเจอมาเยอะจนกระทั่งไม่อยากจะทำแล้วก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าสินค้ามันแพงอะนะ แต่พอเราได้ชีวิตใหม่กลับมานี่เรารู้สึกว่าโหราคาที่เราจ่ายไปนี่มันโคตรถูกเลยโคตรถูกจริงๆว่าสินค้านี่มันเจ๋ง มันเจ๋งมากๆเลยก็เลยตัดสินใจกระโดดเข้ามาที่จะ ศึกษาอย่างจริงจังนะคะเข้ามาศึกษาเรื่องข้อมูลต่างๆ แล้วหลังจากนั้นก็เรามีความรู้สึกว่าเราอยากบอกคนที่เรารักอ่ะ ก็เลยบอกหลายคนก็ตอบรับบ้างไม่ตอบรับบ้างนะคะแต่ผลลัพธ์ที่ตามมา เฮ้ย รายได้มันเข้ามา100 200แล้วมันก็เข้ามาเป็นพันเฮ้ย เข้ามาหลายๆพันก็กลายเป็นหลักหมื่นนะคะซึ่ง มันช่วยเราได้ด้วยในช่วงของโควิดนี้นะคะอย่าเชื่อที่พี่ติตีนะคะขอให้ทุกท่าน ลองปรึกษาผู้ที่แนะนำท่านมานะว่าทำอย่างไรที่จะทำให้กระเป๋าตังค์อักเสบได้ในช่วงของโควิดนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่ติตีก็ได้ ตัดสินใจ ทำเกี่ยวกับสยามนิวตรานะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มสร้างทีมงานนะคะปัจจุบันก็อยู่ที่ ก้าวเข้ามาอยู่ที่ตำแหน่ง Sapphire ส่วนในอนาคตอันใกล้นี้คิดว่าจะสร้างทีมงานให้เพิ่มขึ้นนะ เพราะว่า คิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นตำแหน่งเอมเมอรัลด์แน่นอนเลยค่ะ นะก็ซึ่งจริงๆถามว่าง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายนะคะแล้วก็ไม่ได้ยากด้วย แต่ก็ต้องลงมือทำถ้าพี่ติตีทำได้นะพี่ติตีทำได้พี่ติตีก็เชื่อว่าทุกท่านทำได้ แล้วก็สิ่งที่ทำให้มีความสุขที่สุดก็คือ 1. ทำให้เราได้สุขภาพกลับคืนมา 2. ทำให้เรารายได้มาด้วย นะคะที่สำคัญคือเราได้ผิวพรรณกลับมาด้วยนะ ถ้าดูแล้วอายุเราเนี่ยคือเปลี่ยนไปเลยจากคนที่เลยเราเรียกว่าเรายายเรียกว่าป้านะคะปัจจุบันเดี๋ยวนี้เขาเรียกพี่อะค่ะสิ่งที่ได้กลับมานะคะ แล้วก็ คิดว่าตอนนี้พี่ติตีแต่งงานกับสยามนิวต้า 100% แล้วค่ะนะคะแล้วก็ท้ายสุดท้ายนี้พี่ติตีคิดว่าไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรง่ายนะคะถ้าเราตั้งใจลงมือทำจริงๆพี่ติตีเชื่อว่าทุกท่านทำได้นะคะก็ ก่อนที่จากไปในค่ำคืนนี้พี่ติตีก็เป็นสยามนิวต้า 100% ค่ะถ้าโอกาสหน้ามีสิ่งดีๆนะคะพี่ติตีจะกลับมาเล่าให้กับทุกๆท่านฟังอีกในห้องซูมแห่งนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ